สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Terraria นั่นเองเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะมันก็น่าจะเหมือน Stardew Valley บวก Minecraft ไหมมีน้องหลายคนขอมานานละอยากเห็นพี่อาร์มเล่น Terraria ลองดูนะครับผมแต่อันดับแรกก่อนจะไปเล่นอะไร เราต้องไปศึกษาก่อนว่าเขาเล่นกันยังไงครับ tutorial จัดไปแอนดรูครับผมยินดีต้อนรับสู่ Terraria เอาล่ะเรามาเรียนรู้วิธีการเล่นกันปุ่มเคลื่อนที่แล้วก็ปุ่มเล็งนะครับแบบนี้อ๋อโอเคแล้วก็โดดแบบนี้ X Code Window โอเคครับเราต้องการไม้ไปตัดไม้ด้วยขวานโอเคไปเอาไม้มาสิบอันครับเขาว่าอย่างนั้นนะแล้วเราจะไปยังไงล่ะ กระโดดไปทางนี้เหรอไม่ได้เอ้ยทำไมเราไม่ตัดหน้าบ้านล่ะครับ ง่ายกว่ากันเยอะนี่ครับตัดไม้ครับตัดไม้ทำลายป่าครับ โอ้ได้มาแล้วครับโอ้โหได้มาห้าสิบครับเบิ่มเบิ่มครับคุยครับทีนี้เราต้องการที่จะ craft อ่าอ่าอ่ากดไปที่กระเป๋า ต้อง craft bench ออกมาก่อนนะครับเปิดอุปกรณ์โอเคกดไปที่ค้อน โอเคครับเขาว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้นะก็ กระเป๋าเปิดค้อนอ๋อนี่ไงครับ workbench เรียบร้อยละ โอเคครับทีนี้ก็ปิดหน้าจอนี้ลงมาใช่ไหม แล้วก็ไปคุยกับไอ้คนนั้นคุยกับแอนดูโอเคนี่คือ workbench ต้องวางบนพื้นเท่านั้นนะครับแท็บไฮไลท์กดบวกเพื่อวางโอเคฟึบ แล้วก็วางแบบนี้ชึบโอเคนี่คือการวางเรียบร้อย แล้วก็กลับไปคุยกับแอนดูอีกเหรอแอนดู เยี่ยมมากเอาล่ะคราวนี้นายต้องการบ้านเพื่อที่จะใช้ชีวิตสร้างบ้านว่างๆออกมา จำเป็นต้องมีโต๊ะมีเก้าอี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืม craft ประตูด้วยโอ้โห craft เยอะเหลือเกินเราก็ต้องไปหาไม้มาใช่ไหมเราไปหาไม้มาก่อนก็ได้ครับตัดกันเข้าไปครับ จริงๆก็มีบ้านอยู่ตรงนั้นทำไมเรายังจำเป็นจะต้องทำบ้านอีกเหรอตอนนี้นี่เรามีให้ craft เยอะมากเราน่าจะเริ่มจากการ craft เก้าอี้มาก่อนอ่าเก้าอี้โต๊ะ ประตูโอเคครับ เก้าอี้โต๊ะประตูจบแล้วโต๊ะวางวางวางโต๊ะ วาง ตรงนี้ ชึบ วางประตูประตูก็ต้องวางตรงนี้ ชึบแล้วก็วาง โต๊ะชึบโอเคแองดู เราทำเสร็จแล้ว เยี่ยมทำได้ดีมากเอาล่ะเราต้องการไฟ เอาไป craft torch มานะต้องผสมเจลและไม้โอเคครับผสมเจลและไม้เอ๊ะแองดูมีอะไรจะพูดอีกอ่าเจล drop จาก slime เมื่อมันตายลงนั่นเองนะครับผมเรามี copper short sword มาด้วยนะครับโอเค เอ่อฆ่ากระต่ายกระต่ายน้อย แจ็คโอเคตายเรียบร้อยครับ โอ้โหดจริงๆเรานี่เป็นคนที่เถื่อนมากทีนี้เราต้องหา slime ใช่ไหมโอ้โหในถ้ำครับ dungeon ครับ slime จะอยู่ในนั้นไหมครับอยู่ไหมไม่รู้ ที่แน่ๆเราไม่เข้าไปแน่นอนเราต้องมีคบเพลิงก่อนถึงจะเข้าไปนะครับมันอาจจะอันตรายก็ได้แล้วไอ้ slime อยู่ไหนครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงโชว์หายไป ตายเอ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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  มีมีอา target นี่ไง target lock on โอเค ทีนี้เราก็สามารถที่จะ craft ได้แล้วใช่ไหม craft torch นะครับผม ทึบ craft ออกมาเฮ้ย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 พี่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  target lock on โอ้โห auto lock โดน slime ตีนี่จะตายแล้วเนี่ยเอ้ยยังไม่ตายเรามีอยู่ห้าดาวห้าหัวใจอยู่นี่นะใช่ไหม เราได้ torch มาแล้วนะครับโอเคมาแล้วเพื่อนเราไปจัดการมาละถ้านายโดน damage โดนความเสียหายจากศัตรูลองกินเห็ดหรือ จะหา healing potion มาจากในหม้อหรือจากกล่องที่ซ่อนอยู่ในโลกแห่งใบนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับเจลและไม้เพื่อทำท็อตจากนั้นก็วางมันในกำแพงเพื่อให้แสงแก่บ้าน เอาล่ะเราก็จะสามารถที่จะวางยังไงได้บ้างครับ อ่าแบบนี้ครับ แล้วก็แบบนี้ครับโอเคเยี่ยมมากขอบคุณแอนดูที่สั่งสอน คุยแอนดูต่อ เยี่ยมคราวนี้สถานที่แห่งนี้ก็ดูเหมือนบ้านขึ้นมาแล้วนะ เอาล่ะถึงเวลาที่เราจะเข้าไปขุดดินแล้วไปเอา copper pickaxe ออกมาแล้วก็ไปขุดแร่ในถ้ำเราต้องการแร่เหล็กสิบห้าอันอย่าลืมเอาท็อตไปด้วยนะขอบคุณมากเราต้องทำงานอีกแล้วเหรอ auto lock ครับผม auto lock ครับเยี่ยมครับ มีระบบ auto lock ให้เราก็ดีหน่อย จะไปไหนแล้วครับโอเคเราไม่ต้องโจมตีเองมันล็อกให้ขอบคุณมาก ทีนี้เราก็สามารถที่จะ craft torch มาได้เราจะเอาไปแปะมัน ใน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 ถ้ำนี้ กระโดดลงมาไม่เจ็บเท่าไหร่เราแปะไว้สักตรงนี้โอเคค่อยๆแปะไว้ครับ มันก็คงเหมือน minecraft เฮ้ยโอ้โหอยู่ดีๆเจอกล่องครับขอบคุณมาก เอาล่ะเราจะเปิดกล่องยังไงครับเปิดออกมาได้อะไรอืมแล้วเราจะเอาของออกไปยังไงอ๋อต้องต้องออกมาวางแบบนี้เหรอ เอา loot ออกมาหมดเลยได้ไหมอะ loot loot ออกมาเลย อ๋อ loot ออกมาได้เลยโอเคครับ โอเคเราจะเริ่มจากตรงไหนดีเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะครับโอ้โหพี่อาร์มว่าน่าจะลำบากลงไปอีกดีกว่า แร่เหล็กมันน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ เรามีเจลไหมเนี่ยเราต้องการ torch มาเพิ่มนะครับไม่งั้นนี่อาจจะไม่ไหวเฮ้ยอยู่ดีๆอยู่ดีๆก็มีสลามมาให้เราฆ่าครับ เอามานั่นแหละ เราก็จะได้ ของออกมา เอามา craft torch เพิ่มปึ๊ชโอเคขยับขยายจัดของให้ดีแปะมันเอาไว้ไปตามทางเรื่อยๆครับ แล้วนี่เราจะกลับขึ้นไปถูกไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหตรงนี้เหมือนจะมีอะไรดีๆครับเดี๋ยวนะนี่แร่เหล็กใช่ไหมเนี่ย อ๋อแร่เหล็กครับ ขอบคุณมากครับ แต่ถ้าเราตีตีมันไปแบบนี้เนี่ย เราจะตกไปข้างล่างวะเนี่ย ถ้าตกไปข้างล่างแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะไม่ได้กลับขึ้นไปข้างบนง่ายๆอะไรอย่างนี้หรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ สลามมา อือหือ โอเคฆ่ามันได้ละ เยี่ยมมาก แปะท็อตไว้ก่อนครับ ชึบ พี่อาร์มมีความรู้สึกว่าพี่อาร์มสามารถหาแร่เหล็กได้แถวๆนี้ เดี๋ยวมันก็คงมีแร่เหล็กอีกนั่นแหละ ตอนนี้พี่อาร์มมีแร่เหล็กเท่าไหร่ละ ยี่สิบ ยี่สิบก็น่าจะพอไปให้แอนดูแล้วป่ะ Dirt block โอเค เราสามารถที่จะต่อบล็อกแบบนี้ได้ใช่ไหม โอเคครับผม สามารถที่จะต่อบล็อกเป็นบันไดแบบนี้ได้ อ๋อ โอเค เหมือน minecraft อ่า แล้วก็เดินบนบล็อกที่เราต่อได้ด้วย เยี่ยมไปเลย ทีนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวที่แบบว่าเราจะตกไปนู่นไปนี่ละ เอาเราคุยกับแอนดูดีกว่า สวัสดีแอนดู อ่า ในขณะที่นายกำลังขุดดินอยู่เนี่ย อย่าลืมนะ สร้าง furnace ด้วย อ๋อ โอเค เขาต้องการ iron ore ห้าอันนะครับ เพื่อเป็น iron bar นั่นเอง ไอ้เจ้า furnace เหรอ furnace มันต้องมีหินใช่ไหมเฮ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง มาละ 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 โชโอเค น่า โอเคครับผม เราไม่ต้องให้เขา lock on ตรงๆก็ได้ เรา เรา เราล็อกเองก็ได้ ไม่ใช่ล็อกเอง เราเลือกเป้าเองก็ได้นะครับ เอ้า นั่นไง ข้างบนนั่นไงครับ ก็นี่ โอ้โห แร่เหล็กอยู่ตรงนี้เราก็ไม่เห็น นี่ไง แร่เหล็กเพียบเลย ถ้าเราจะทำ furnace เราก็ต้องมีหินเนาะ เดี๋ยวลองดูว่าพี่อาร์มจะสามารถหาหินได้หรือไม่นะครับ แต่ตอนนี้เอาเหล็กมาก่อน หินเหรอ แร่หินเหรอ พี่อาร์มว่า ก็ชั้นนั้นไง ไอ้ชั้นที่เรา ชั้นที่เราลงไปตรงนู้นไง น่าจะมีหินอยู่นะ นี่ไงหิน ใช่ไหม stone block ครับ โอเคครับผม ตัวมี stone block ก็น่าจะสามารถที่จะทำ furnace ได้ละมั้ง เอ่อ furnace น่าจะต้องไป craft ที่โต๊ะ craft หรือเปล่า โอ้ยล่วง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  furnace อยู่ไหน furnace furnace นี่ครับ craft มันออกมา craft furnace ออกมา เสร็จปุ๊บเราก็จะต้องวาง furnace นะครับ วางสักแถวนี้ก็ได้ ชึบ โอเค เสร็จปุ๊บเราก็เอา iron bar ครับ craft iron bar ออกมา ได้เลยไหม ได้เลย ห้าอันครับ แองดูได้ละ เอาละ หลังจากที่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะมัวแต่คุยกันครับ สลามมันมาครับผม โอ้โห แอนดูนายทำอะไรน่ะ รู้สึกว่านายจะปาดาวกระจายเมื่อกี้นี้ โอเค คุยกันใหม่ หลังจากที่เริ่มทำการหลอมแท่งเหล็กแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องมีการ craft anvil ออกมานะ โอเค จัดไปครับ anvil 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 อยู่ไหนเนี่ย นี่ไงเจอละ craft anvil ออกมา แล้วก็วางมาไว้แม่แม่ไว้แถวนี้แหละ ชึบ โอเคครับ แล้วไงต่อเพื่อน แอนดู อ๋อ เขาบอกว่าโลกเราเนี่ยนะ ยิ่งไปไกลขึ้นเนี่ย มันก็จะยิ่งอันตราย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย นายจำเป็นที่จะต้องมีเกราะ โอเคครับผมไปหาแร่ ไม่ใช่แร่ โอเคเขาเหมือนเหมือนกับว่าเขาจะให้แร่ โอ้เขาให้ copper เรามาครับ เขาให้ copper เรามาเพื่อที่จะเอามา craft เกราะต่างๆนั่นเอง craft ออกมา copper helmet craft มาเรียบร้อย สวมใส่ยังไงเนี่ย ไหนดูซิสวมใส่ยังไง อ๋อโอเคครับผม อ๋อกดที่ชุดเกราะ ไหนชุดเกราะ นี่ โอเคครับ แล้วก็เอาลากเกราะมาใส่แบบนี้เหรอ กดสองครั้งก็ได้นะครับ เอ้ยนี่ไง เราใส่ไปชุดเกราะแล้วดู โอ้โห ขอบคุณมากที่นายสอนเรา เอาล่ะ ตอนนี้นายดูดีมาก มีอยู่อีก สองสาม challenge นะ ที่เราต้องทำ มันเริ่มมืดแล้วตอนนี้ สัตว์ประหลาดก็จะมา ในเมื่อสัตว์ประหลาดกำลังจะมา นายก็ไปทำธนู นายก็ไปทำธนูมาแล้วไปไล่จัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนั้นซะ ส่วนเราจะอยู่ในบ้านเหรอ โอเค โอ้โห สัตว์ประหลาดมาจริงด้วย หนีเข้าบ้านก่อนครับ พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อนจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวจับดาบก่อน lock on ไว้ก่อนครับ ฆ่ามันนั่นแหละ โอ้โห เดี๋ยวก่อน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  auto lock ได้ไหมเนี่ย ชึบ โอเค มาเด้ มาเด้ ชึบ มาเป็นไง ยังโหด โอ้โห เราก็โดนเหมือนกัน เราต้อง craft ก่อนครับ craft ธนูมาด่วนๆครับ craft ธนูออกมา แล้วก็ โอ้ไอ้นี่มาอีกแล้ว ดวงตาปีศาจ ดวงตาเป็นของปีศาจ หนีเข้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวเราตาย เดี๋ยวแองดูว่าไงนะ เออ โอเคปึ๊บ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 โอ้โห อะไรมาไม่รู้ครับ ซอมบี้มาอีกแล้วครับ ฆ่ามัน ฆ่ามัน ย้ายมันมา ย้ายมันเข้ามาได้ โอเค กลับกลับเข้าบ้านก่อน แองดูคุยกันใหม่ ดูคุยกันใหม่ก่อนแองดู โอเค เอ่อฟึบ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 เมื่อฆ่า เมื่อฆ่า monster ได้มันจะ drop drop ของออกมา คุณสามารถที่จะดูได้ว่า monster แต่ละตัวนั้น drop อะไรด้วยการเปิด bestiary from inventory นะครับ อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อ โอเค อ่ะ ก่อนอื่นก่อนใด เรายังไงครับเนี่ย เราเอาธนูใส่ได้ไหม ธนู ธนู auto lock ครับ แล้วเราก็สามารถยิง โอเค ยิงได้เยี่ยม เอาล่ะแอนดูปึ๊บ Customize game especially for the player ฟึบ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 มากันอีกแล้ว โอ้โห ไอ้นี่ฆ่ามัน เออ นั่นแหละ กลับเข้าบ้านดีกว่า แอนดูไปคุยในบ้านดีกว่า โอ้โห โหดเหลือเกินครับ พี่ก็โหดแล้วพี่ก็ก็เถื่อนด้วย โอเค เขาบอกว่าการเรียนการสอนก็จบแต่เพียงเท่านี้ หลังจากนี้นายก็ต้องไปสร้างโลกของนายเองแล้วนะ ไปก่อนละเพื่อน โอเค เราต้องสร้างโลกของเราเองแล้วใช่ไหม โอเคครับผม และนี่ก็คือ tutorial ของของ Terraria นะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี เท่าไหร่ อี พี ศูนย์แล้วกันเนาะ ยังไม่ได้เริ่มเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นตอนหน้าก็จะเป็น อี พี หนึ่ง <laughs> terraria คืนแรกอะไรแบบนี้เอาละครับแล้วนี่คือเกม terraria นั่นเองอดทนรอนิดนึงครับเดี๋ยว อี พี หน้าก็จะเป็นการผจญภัยจริงๆของพี่อาร์มละแล้วพี่อาร์มมีความรู้สึกว่ามันก็มันก็ยากเหมือนกันนะเกมนี้นะครับโอเคครับผมมานะประมาณนี้สำหรับนี้พี่อาร์ม catzgamer และเกม Terraria ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม